สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศที่กิลด์วอร์กันบ้างนะฮะแต่ก็จะยังคงอยู่ในซีรีส์ยามเช้านะฮะช็อตเข้มเต็มรส แต่จะเอาคำว่า RTA ออกแล้วกันเนอะตีอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวันอาจจะเบื่อกันได้นะครับนะเรามาลองเปลี่ยนบรรยากาศกันดูกิลด์วอร์รอบนี้นะฮะจะเป็น Siege War ที่สู้กัน 3 ทางเนาะมาดูกันว่าจะเข้าหลังไหนดีนะครับเหมือนว่าจะยังไม่มีเพื่อนเปิดประเดิมหลังไหนเลยแฮะโอ้อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันลงสุดนะครับ ที่ไม่ใช่ค่าแฟตแล้วลงเยอะๆอ่ะจะเป็น rune ที่ดีมากๆเลยนะฮะโอ้คือนึกคำพูดไม่ออกเลยครับไม่รู้จะพูดอะไรดีครับกับความรู้สึกตอนนี้ <laughs> โอ้ my god เอาหลังนี้ละกันดูน่าสนใจดีครับมีแสงมืดให้เราสู้เพียบเลยนะครับ ไล่ตีกันเลยดีกว่าตั้งแต่หลังแรกยันหลังสุดท้าย สำหรับหลังนี้จะเป็น monster ธาตุแสงที่ค่อนข้างน่ารำคาญเนาะเอาจริงเนี่ยผมอยากเล่นไอทีมบิสมองอาร์คไฟแล้วก็ ใบสันลมมากๆเลยเพราะว่าเรารี skill เขาได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็จะ buff ปีกอาร์คไฟเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอีกฝั่งมีตัวเกตนี่ใช่ไหม ส่วนตัวนี้เนี่ยโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยคาถาที่เรียกพลังแห่งแสงมีโอกาส 75% ในการเพิ่มโอกาสที่ศัตรูจะตีแฉลบและพรรคพวกทั้งหมดจะโจมตีโต้กลับเพราะงั้นตัวที่จะเอามาแก้ทางนางก็จะต้องเป็นตัวลบ buff ละกันเนาะอาจจะเป็นออไฟก็น่าสนใจนะครับนะดูเข้ากันดีแต่ทีนี้เนี่ยด้วย rune ตอนนี้โอเคหรือเปล่าเอ่ย133 82ชิบหายแล้วไม่ได้ความจริงคือจะเล่นไลลี่ก็น่าสนใจนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไลลี่มันเหมาะจะไปหลังอื่นหรือเปล่ามากกว่ากันหรือเปล่านะแต่เอาไลลี่ก็ได้นะเนื่องด้วยมันเป็นตัวลบ buff ธาตุไฟที่ speed ผมทำมาค่อนข้างเรียงกันดีเนาะก็คือให้ตัวนี้ออกก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้แต่ปัญหาของทีมนี้ก็คือเราจะโดน stun หนักนะฮะถ้าเกิดว่าโดนแล้วก็เกาะตรงเกาะแตกก็จะโดนหนักเช่นกันนะครับเพราะว่าไม่มีล้างเลยแต่ก็ พอรับได้มั้งอ่ะลบติดได้ตัวนึงนะครับโอ้ชิบหายแล้วนะครับไม่เป็นไร ดูอิดก็สามารถที่จะไม่ใช่ดูอิดมันชื่ออะไรนะใบสันลมนะครับชอบพูดชื่อผิดไม่รู้ทำไมนะครับ ตัวละครดูใบสันลมเราเนี่ยมันจะโดนตีเนาะจากการ provoke นะฮะเพราะงั้นก็กดไป แล้วก็ skill นี้เร่งเกตขึ้นมาก็น่าสนใจแต่ทีเนี้ยผมอยากลบ buff ไอ้บิสมองแสงนะครับกดไปลบ buff ไปดีกว่านะฮะ ทีนี้ทุกคนก็จะไม่มีอะไรติดหัวกันหมดเลยนะครับถือว่างดงามตีตัวอื่นดีกว่าฮะถ้าเกิดไปตีอีฟิตน้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันโตขึ้นมาจะชิบหายได้นะครับ ในสำหรับในกิลด์วอร์เนี่ยมันจะไม่มีเหมือนใน RTA เนาะยังไม่รู้ว่าใครออกก่อนนะฮะ <laughs> แย่เลยแต่ผมเดาว่าบิสมองเราจะได้ออกหรือเปล่า อ๋อเขามีอันนั้นเนาะ เรา provoke สักตัวมาก็น่าสนใจนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ไหมหมับโอ้ provoke ไม่additional turn นะครับ ถ้า additional turn แบบนี้เราก็provoke ตัวนี้มาฮะ โอ้โหตัวนั้นออกก่อนฮะแย่จังเลยโอเคไม่เป็นไรฮะเราเล่นเกตเพื่อนขึ้นมา แล้วก็ตีตัวละครที่ติดเกาะแตกมับดีมากสรุปคือเอาตัวนี้ก่อนเหรอเนี่ยไม่คิดไม่ฝันเลยนะตอนแรกคิดว่าจะเอา ไอเนี่ยอีฟิตมืดนะครับเอ้ยอีฟิตน้ำสิเรากด skill ใส่ อีฟิตน้ำละกันนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ารอบแรกเนี่ยมันติดไหมนะครับ <laughs> โอเคเรา provoke ตัวนี้ฮะ แล้วก็ เราตีฟิตน้ำละกันให้มัน heal ขึ้นมาเนาะแล้วก็กด skill นี้ หมับปรึ๊ด อ่ะฮะจากนั้นกด skill 2ละกันนะครับหมับ อ่ะฮะ จากนั้นเราก็จะพยายามเก็บสักตัวให้ตายครับ เอาจริงเนี่ยผมทำอีฟิตน้ำดีกว่าโอ้ไม่ติดเกราะแตกนะครับเพราะบีสมองมีโอกาสจะได้ออกก่อนเยอะนะฮะเพราะอีกฝั่งติดชัลโลโอ้โห additional turn นะครับ <laughs> การ additional turn ของ บีสมองเอ๊ะ ไอตัวนี้นะครับชื่ออะไรวะคานาวอ่ะ <laughs> มันผมลืมชื่อตลอดเลยใบสั่นลมนะฮะ ทำให้เราเล่นง่ายนะฮะ เอาจริงไม่ต้องกดแม้เพราะว่าอีกฝั่งจะได้ฮิลแต่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับแค่หนึ่งเองเนอะ ยอมไปแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเอาตัวนี้ฮิลขึ้นมาแล้วกันแล้วก็จะได้ตีฟิตมืดนะครับ มับโอเค มับ แล้วก็เอา skill ใส่ฟิตมืดน่าจะตายเลยครับผมเดาเอ้ยไม่ตายถึกมากอ๋อแต่โดนโต๊ะตายอยู่ดีนะครับถือว่าใกล้จะสวยงามตามท้องเรื่องเนี่ยโอเค skill นี้สามารถมีโอกาสยั่วยุเขาได้นะครับกดไปมับ คือผมวนมาหลายรอบแล้วเว้ย <laughs> มันไม่ตายสักทีเนี่ย อะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะตายวะ คือมันวนได้ตลอดเลยแล้วเราก็จังหวะที่จะ ติดรถกงรถกรีดอะไรก็ไม่ติดเขานะครับ กลายเป็นว่าเขาวน turn ไม่ตายสักที โอเคตายสักทีนะฮะ ไปด่าน2กันต่อนะฮะสำหรับหลังนี้ก็คือเขาเร็วพอตัวแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาไม่น่าเร็วมากอะไรขนาดนั้นนะฮะถ้าใช้ทีมแบบเนี้ยน่าจะผ่านได้แต่เดี๋ยวโยกของมาก่อนรอบที่แล้วผมโยกของไปนะครับปึ๊บผมคิดว่าน่าจะ speed ชนะเขาได้นะฮะด้วยทีมนี้ ก็จัดไปแล้วก็ขึ้นมา หลักการที่ใช้คิดว่าเราจะ speed เยอะกว่าไหมก็คือ speed ต้นเขาไม่ได้สูงอ่ะ การมี speed ก็ไม่ได้ช่วยให้ไวกว่าเราได้นั่นเองนะครับโอเคปาเฟโอยาม่านะครับอันนี้จะเป็นโอ้โหชาติมืดตัวนี้คือ มอบเอฟเฟกต์อมตะให้พรรคพวกทุกตัวนะฮะค่อนข้างที่จะโหดเลยความจริง ผมต้องนั่งตัวตรงเพราะว่ากล้องผมเนี่ยตั้งมาว่าสำหรับผมนั่งตัวตรงนะฮะแต่จะชอบเผลอ มันเลยดูไม่งามนะไม่เป็นไร อันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะใช้ตัวละคร อันนี้จังแต่ว่าก็จะลบ buff เขาไม่ได้นะ ถ้าเกิดตัวละครลบ buff เนี่ยก็จะเป็นแต่นี้แต่ก็จะกลัวโดนอีฟิตน้ำนะครับกระซวกไส้ตายเราเน้นเล่นทีมที่มันแบบว่า ทะลุ แอมไหมฮะเอ้ยน่าลองนะฮะ DK น้ำเนี่ย skill มันสามารถทะลุได้ใช่ไหมไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายนะครับ skill ของ DK ไฟก็ทะลุเช่นกันนะฮ่าส่วนอีกตัวนึง DK ลมอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ก็ตอบอยู่ตรงที่DK ลมก็ได้เพราะว่าอีกฝั่งมันเร็วมากเนาะ เฮ้ย 3DK ทีมนี้คุณคิดว่าไงครับไหวไหม แต่ว่าก็จะไม่มีตัวล้างตัวล้วงตัวล้างอะไรเลยไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดใส่พัดลมอะไรเงี้ย เราจะได้มีตัวล้างตัวเราจะได้มีตัวปีก buff ดาบอะไรช่วยด้วยนะครับแต่เมื่อกี้ lead ลืมดูผมใส่ lead DK น้ำ <laughs> ก็คือจะ buff DK น้ำเนี่ยโอเคหมับตายไปซะ แล้วก็หมับโอ้โหเกาะแตกนะฮะชิบหายละ ลาสิ่งที่สามารถทำได้ ก็คือการ ดึงไอตัวนี้ขึ้นมาครับ มาบ oh no ไม่อย่า <laughs> อ้าวเกาะทำโอ้โหอะไรอ่ะทำไมอ๋ออีฟิตน้ำทำมานั้นโอ้ผมพลาดเลยนะฮะอย่างไร ไม่เป็นไรฮันเอาอีฟิตก่อนเนาะเฮ้ยกดผิดโทษทีโทษที อย่างนี้โอ้โหไม่ โอ้ ผม เอ้ยไม่น่าเลยอันนี้พลาดน่ะ โอ้ไม่น่าเลยจริงๆนะฮะ เอาพัดลมไม่ควรกด skill เนาะตอนแรกถ้าเกิดว่าจะรู้ว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ใครจะไปรู้วะ ไม่สนใจเอฟเฟกต์ลดความเสียหายแต่ว่าอันเนี้ยมันกันตายผมว่ามันไม่ได้ทะลุใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เพราะงั้นก็ ตีตัวต่อไปตีตัวนี้แล้วกันเนาะ เอื้อเราตายนะครับ สุดท้ายก็ จะเหลือเพียงตัวเดียว โอ้โหลื่นเลยอ่ะเสียดายมากอ่ะไม่ควรลื่นนะเนี่ย พลาดอ่ะ โอ้ตาย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย แม่งอุตส่าห์จัดทีมแบบว่าแก้ทางแบบสุดๆแล้วนะแต่ก็ไม่ไหวนะฮะเอ้ยใช่ทีมนี้ได้ครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ฮะเป็นตัวละครตัวนึงผมนึกขึ้นได้พอดีเลยว่าเรามีตัวนั้นอยู่นั่นก็คือแม่มดลมนะฮะอันนี้คือทำรูนมาให้เล่นกับ DK เป็นไง สนใจไหมเพิ่มพลังป้องกันให้มอนลมไม่ได้นะครับเพิ่มเลือดมาลองดูกันครับทีมนี้นะฮะก็คือกด speed แล้วก็ลบ buff เกราะแตกนะฮะ มาดูกันนะฮะอันดับแรกเราถ้าสามารถทำ stun ตัวนี้ได้ก็ดี โอ้โห นี่ฮะ คุณดูฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นของไพ่นะครับ ไพ่มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยเวลาผมเจอนะครับ ถ้าทั้งที่โอกาส stun มันต่ำนะเวลาใช้จริงมันไม่ติดหรอกถ้าเกิดอยู่ฝั่งเรานะฮะแต่อยู่กับฝั่งเขาเนี่ยติดดีนะครับ เอากับเขาเลย คือมันก็เกินไปบางทีนะครับ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ติด if โอ้โห โอเคครับกด skill ไปนะฮะมับ แล้วก็เอาอีฟิตให้ตายไปก่อนดีมาก แล้วก็เอ้ยจังหวะได้พอดีเลยเอาตัวละครตรงกลางไหมอ่ะมับแต่ติด buff ดาบหักอยู่ก็จะแบบไม่ตายอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะ skill ใส่ฟิตมืดไป แล้วก็ มับไป แล้วก็ มับไปโอ้ตายไหมผมว่าตายแน่ๆเลยนะครับโอ้โหตายไปนะฮะ อ๋อแล้วโอ้โหไอ้ตะ turn นะครับ ลื่นอีกแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวแม่มดลมแต่แพ้ธาตุเขาแต่ว่าถ้า extra turn เยอะๆโอ้ตัน ไม่ตันไม่ตันไม่ตันขอ turn อ๋อเออว่ะ speed เราช้าเนื่องจากว่า ใช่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 แล้วมันจะได้ยังไงอ่ะโอ้เนี่ยโดนแทรกนะฮะ โอ้แย่จังเลยเกือบชนะแล้วนะฮะ คือจะเล่นทีมอินดี้ไม่ได้หรอ <laughs> ผมอยากเล่นทีมอินดี้เข้าหลังเนี้ยพัดลมใช้ไปแล้วผมอยากเปลี่ยนตัวนี้เป็นพัดลมจังอาจจะใช้พินลมก็ได้ลองดูกันครับว่าทีมนี้ฮะ ทีมที่ แบบ popular มากในอดีตนะครับมาดูกันว่าตอนนี้จะยังใช้ประสิทธิภาพเต็มที่อยู่หรือเปล่านะฮะ มับ เอ็ดอะไรอ่ะ <laughs> Oh my god โอเค เหนื่อยใจมาก ก็อ่ะเอา buff มาแล้วก็เอาอันนี้ปรื๊ด มับโอ้โหน่าสนใจนะฮะ จังหวะนี้ค่อนข้างดีเลยเนอะ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ จากนั้นก็ buff ขึ้นมามะเอ้ยหรือว่าจะอันนี้ดี อันนี้ก็ได้นะครับ buff อมตะเอามา ไอตัวนี้จะได้แบบไม่โดนไม่ตายนะฮะถ้าเกิดเขาตีโอ้โห perfect นะฮะ ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไม่ทำแบบนี้ผมตายไปแล้วนะ ของโคตรเดอ ตัวละครที่อยากจะเก็บก่อนเหรอว่าเพื่อนก่อนละกัน แล้วก็ให้เพื่อนตีฟิตหมับไม่เข้าฮะ ผมนึกว่าจะเข้านะฮะ แล้วก็ เอาไอฟิตโอ้สไนตายเอ้ยยังดีนะดีนะที่ติดพินอยู่ครับ นั่งย่องฮะ แล้วก็เก็บอีฟิตโอ้เฮ้ยเก็บอีฟิตได้ดีมากฮะก็จะเหลือแค่2ตัว โอเคก็ถือว่ายังได้อยู่นะฮะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ทีมนี้เพราะแบบแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างบางก็เลยกลัวตายอะไรอย่างงี้นะครับแต่ก็พอได้นี่ว่า แต่ว่าทัศนะโอ้โห stun 2นะฮะ เริ่มจะค่อนข้างชิบหายแล้วนะฮะ โอ้ตายไปนะฮะก็จะเล่นยากขึ้นนะ แต่ว่า อาจจะพอไหวเพราะว่าอย่างน้อยฟักทองเนี่ยมันก็ พอจะมี damage นะครับ อ่ะตีไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะตัวนี้ใกล้ตายแล้วกด skill ไปฮะโอเคเหลือตัวเดียวนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่เหลือบากว่าแรงอ่ะฮะฮิวขึ้นมา buff ให้ตัวเอง แล้วก็ตีไป ตีไปฮะ อีกนิดเดียว โอ้โห หมับเพิ่งสังเกตว่า <laughs> มัวแต่โฟกัสการเล่นอันนี้คือคอร์สใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ สำหรับไอตัวนี้นะครับ เพียววานิลาใช่ไหมไอโฮลี่เบอร์รี่นะฮะ หมับ เอามันให้ตาย นิดเดียว แต่ฮิวตัวเองขึ้นมาก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ตีมัน เรียบร้อยนะฮะก็จะผ่านไปได้โอ้แต่แบบ <laughs> เสียผมไปให้ผมไปเยอะเลยนะโอ้โหสุดมาก ตัวทีมนี้ครับ ก็ถ้าเกิดเอาแบบว่าชิลๆเลยก็จะเล่นทีมนี้ฮะแต่ว่าไลลี่เอาไปแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะมีหลายตัวที่สามารถใช้ได้นะแต่จริงธาตุไฟดีสุดเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยซาวาน่ามันเป็นธาตุไฟนะครับใช้ตัวนี้ไหมไอ้ตัวนี้ก็เป็นธาตุไฟนะครับเอ้ยน่าสนใจนะฮะแต่รูนไม่ได้มีต้านทานเลยติดแน่ๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราชนะชาติซาวาน่านะฮะ จัดไปลองดูกันครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ลบโอเคลบได้1ตัวนะฮะโอ้โหตัวนี้โอ้ต้านทานไปได้นะฮะดีมากถ้าเกิดต้านทานไม่ได้เนี่ยคือนิ่ง2 turn เลยนะ ถือว่าค่อนข้างงานดีนะฮะ กด2ก่อนก็ได้เนาะ ทำเกาะแตกอีกฝั่งนะครับ stun ได้1ตัวด้วยนะฮะความจริงผมอยากให้ตัวนั้นน่ะเอา buff ปีกออกก่อนจังเลยแต่ไม่เป็นไรฮะกด skill ไปเลยก็ได้เนาะ2ตัวตายก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ มับอันนี้ค่อยมากดทีหลังเก็บทีหลังก็ได้เนาะ จัดไปฮะ1 2 3ไอตัวตรงกลางนี่มันเป็นตัวเปิดนะฮะทำไมรู้สึกว่าตัวเปิดเขาเก่งจังเลย <laughs> ตัวเปิดเขามีต้านทานเยอะอะไรงี้เหรอ ปึ๊บ ผมต้องนั่งตัวตรงสิวะเรามีผู้กันน้ำอยู่นะฮะเอ้ยใส่ผู้กันน้ำได้ไหมแล้วก็ตัวล้างอย่างดรูอิดเมิดนะครับส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็น damage dealer ถ้าเป็นธาตุลมได้ก็จะดีมากนะครับไม่เอาตัวนี้เลยไหมคิดว่าวากาบอลลมน่าจะเก็บได้หมดนะฮะถ้าเกิดว่าจังหวะไม่แย่จนเกินไปนะฮะเนี่ยถือว่าจังหวะดีครับเฮ้ยแต่เอกเธอเนี่ยไม่ดีนะฮะ แล้วผมจะเอาผู้กันน้ำมาทำไมถ้าเกิดว่าเขาไม่กด skill นะ อันนี้คืองงใจมากๆเลยนะฮะผมกด skill หนึ่งลุ้น stun Oracle ลมละกันเนาะ โอ้โหแล้ว stun ได้นะฮะยอดเยี่ยมไปเลยแล้วก็ skill หนึ่งของผู้กันน้ำเหมือนว่าจะใส่ rune stun มั้งอ่ะ rune stun ตัวนี้ไปครับโอ้โห สุดยอดนะครับ <laughs> ของก็ดีอ่ะตีออลมก่อนเลยละกันนะฮะก็จะเหลือแค่ออมืดนะฮะโอเคกด skill สักทีนะครับสำหรับ Oracle มืด ฮะแล้วเราก็ล้างขึ้นมาฮะ ตรึง ถือว่าเราค่อนข้างที่จะมีสติครับพอที่จะคุมเกมได้อยู่นะฮะ แล้วก็เรากด skill หนึ่งลุ้นให้ Oracle นะครับตา stun นะฮะโอ้โห ผู้กันน้ำอันนี้คือโกงฮะเรียกได้ว่า <laughs> skill หนึ่งนะฮะอะไรวะน่ะอันนี้คือโกงเกินนะครับเรียกได้ว่าโกงเกินเบอร์โอ้โห stun แบบจับวางถ้าใน RTA เป็นแบบนี้บ่อยๆนะฮะ จะดีมากๆเลยแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยนะฮะใน RTA เนี่ยมันมักจะเป็นใน Guild War นี่แหละนะฮะ โอเค buff ขึ้นมาแต่เหมือนว่าผมจะเหลือ cooldown หนึ่ง turn ก่อนที่จะกด skill ได้นะฮะสำหรับดรูอิดแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็แย่แล้วเป็นอยู่นะฮะ อ่ะเอาตัวนี้ให้ตายไปก่อน แล้วก็จะเหลือเซียร่าไม่ใช่ Oracle มืดนะครับโอเค ตัวนี้ไม่มีทางติด stun นะครับถ้าเกิดติดมันก็จะเด้งขึ้นมานะแต่ว่าตอนนี้เราควรเปลี่ยนร่างไหมเอ่ย คำตอบคือ อาจจะยังปะอาจจะยังนะครับ กด skill ทำ damage ใส่ Oracle มืดไปนะฮะโอเค มับโอเคตัวนี้ไม่ได้ใส่ extra turn นะครับเพราะงั้นมันจะไม่ติดแน่นอนเนาะ เรากด skill ทำฉลับออมืดละกันมันจะได้ไม่เข้า turn บ่อยนะครับโอ้โห2ลูกเลยนะฮะแหมดีที่ผมมี skill นี้ครับเตรียมไว้นะฮะก็ล้างระเบิดไฟ แม่ออมืดนะฮะไม่ได้แดก <laughs> จะบอกด้วยว่าในตัวในตี้นี้มีตัวแก้ทางออมืดอยู่ด้วยกัน2ตัวนะฮะผมเลยเก็บออมืดตัวสุดท้ายเนาะ ถ้าเป็นปกติมันจะต้องแบบเก็บคนแรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โหกินนิ่มนะฮะใช้ได้ใช้ได้อ่ะเหลืออีก3หลังครับตีหลังไหนเด หลังนี้ก็ได้นะฮะมาดูกันว่าจะใช้ทีมอะไรนะครับอันนี้คือเขาน่าจะเร็วป้าตัวละครอาเดรียเนียนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โซเนียเนี่ยจะแซงเขาได้หรือเปล่านะครับอะไรไม่แน่ใจเลยแต่โอเค เล่นไปเลยก็ได้นะครับสำหรับโซเนียหลังนี้นะฮะ ได้ออกก่อนนะฮะยอดเยี่ยมไปเลยปรับขึ้นมา แล้วก็จิ้มให้เลยสักตัวนะครับอาจจะจิ้มบิสมองเนาะแล้วก็ตัวต่อไป ถ้าเกิดเราอีฟิตไปตายได้มันก็สบายเลยดีกว่านะฮะโอเคก็ ช้าหน่อยนะฮะช้าแต่ชัวร์ เพราะตัวนี้มันไม่มี damage เนาะรอพวกโซนงโซเนียพวกตัวเนี้ยเข้า turn มา ก็ชนะแล้วนะครับแม้ว่าจะติดไอตัวเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะฮะ จัดไปรับ turn ต่อไปก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับอาเดรียนา จิ้มไปเลยไม่คลิกก็ไม่เป็นไรนะฮะหมับเรียบร้อยหลังต่อไปโอ้โหอันนี้นานะเป็นหลังที่ผมแบบค่อนข้างที่จะลื่นค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับดูเขาจะไม่ได้เร็วมากอะไรปะเราสามารถที่จะ CC ด้วยทีมนี้ได้หรือเปล่านะครับมาลองดูกันเขาไม่มี re speed ด้วยเนาะเราอาจจะเร็วกว่าได้นะฮะนี่แล้วก็ ลดเกรดตัวละครที่เกรดเยอะสุดอย่างนานะก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ละกันเพราะว่ามันเป็นธาตุลมนะครับ โอเค แล้วก็ให้ตัวธาตุน้ำเนี่ยตัวธาตุตีธาตุไฟไป มับแล้วก็ไล่เก็บนานะนะฮะถ้าเกิดเขาไม่ตันโอเคตันตัวนึงก็ถือว่าพอรับได้นะฮะ โอเคจัดนานะไปเลย โอ้โห ล้างเกราะแตกขึ้นมาก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ แล้วก็โอเคดีเลยเอ็กนะฮะก็จะช่วยเราได้นะฮะโอ้ไลลี่ก็ได้ turn แล้วฮะเร็วจังผมกลัวตัวด้านซ้ายมัน EX จังเลยว่ะลดเกรดไหมหรือว่ายังไงลดเกรดตัวด้านซ้ายละกันแต่แม่ง EX ขึ้นมาเหนื่อยนะฮะแล้วก็ตัวตรงกลางหลับไปอีกรอบนะฮะ ผมว่าลดเกรดไม่ใช่ ลดเกรดได้แล้วมันก็จะเกิดใหม่นี่หว่านะครับเพราะมันตายไปเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรได้อยู่นะครับถือว่า ทำโซโซนานะไปนานะมันใส่รู stun เนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ skill หมู่ถึงมัน stun ก็ stun turn เดียวเพราะงั้นเรา ไล่เก็บตัวนี้ละกันนะครับ stun ตัวนี้ฮะแล้วก็อันนี้ skill หนึ่งมันก็ตายแล้วนี่นานะฮะ skill หนึ่งไปครับ มับ แล้วก็ ตรงกลาง ก็ได้นะฮะ แล้วก็มับ ซีซีไปเรื่อยๆนะฮะก็น่าจะผ่านแล้วนะครับเอ้ยก็ได้อยู่นะฮะทีมนี้ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เรียบร้อยนะฮะก็ผ่านไปได้ เรียบร้อยนะฮะต่อไปจะเป็นหลังสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ค่ำคืนก็แย่แล้วนะครับ ลุงสางใน อ่ะก็ตีๆไปเลยแล้วกันโอ้แต่อันนี้ยากนะฮะเนี่ยผมจะสู้ยังไงเอ่ย คือทีมสุดท้ายที่ผมมีเนี่ยจะเป็นทีมนี้นะครับแต่ว่าดูจะไม่เหมาะกับทีมนี้อ่ะเข้าหลังอื่นดีกว่านะฮะอันนี้ก็ยากเหมือนกันนะแต่ก็พอได้มั้งอ่ะไปกันเลยแล้วกันนะครับทีมสำเร็จรูปนะขี้เกียจคิดแล้ว <laughs> รู้สึกว่าผมไม่มีสติอะไรที่จะเล่นมันมากมายและอยากจะให้มันจบจบไปเลยนะครับมับโอ้โหไม่เป็นไรฮะดรูอิดเนี่ยก็ต้องมาเหนื่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรได้อยู่อ่ะตีตัวนี้ไปครับมับ อ๋อน้ำตายไหมอู้เอาน้ำตายได้เลยครับยอดเยี่ยมนะฮะ อ่ะก็จะเหลือดูอิดตัวหนึ่ง อ่ะตัวนี้ถ้า EX เอ้ยถ้าเกิดว่า cri เยอะเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นนะฮะเพราะว่าทำ cri dam แต่ไม่มี cri rate อะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ะกด skill นี้ก็จะได้ extra turn นะฮะ ชึงแล้วก็ตีไปเรียบร้อยก็ผ่านไปได้นะฮะสำหรับ RTA เอ้ยไม่ใช่ Guild War นะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะโอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนาน enjoy กันนะครับสำหรับเช้าวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันหน้านะครับบ๊ายบาย